หัวใจของการทำบุญทุกครั้ง ขอให้ญาติโยมจงแผ่เมตตา และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทุกครั้งตามนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้ทุกรูปทุกนามทั่วทั้ง 20 ชั้น พรหมโลก 6 ชั้น เทวโลก มนุษย์โลก มารโลก ยมโลก อบายภูมิทั้ง 4 มีนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน และในหมื่นโลกธาตุกับอีกแสนจักรวาลพิภพ ทั้งที่เป็นมนุษย์ อมนุษย์ รูปวิญญาณ อรูปวิญญาณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรู ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนามจงโมทนาในส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับณกาลบัดนี้ด้วยเทอญ บุญที่ทำไปจะส่งผลให้ได้รับผลบุญในชาติปัจจุบันทันที ไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้ากันหรอก ขอเจริญพร เคล็ดลับการทำบุญให้ได้บุญตามแบบฉบับหลวงตามหาบัว อยู่ที่ไหนเป็นสำคัญ การทำบุญไม่จำเป็นต้องมีเงินทอง ข้าวของเป็นแสนเป็นล้านมาทำ เราทำด้วยน้ำใจ เรามีมากน้อยตามกำลังศรัทธาความสามารถของเรา เช่น ให้ทาน เรามีอะไรเราก็ทาน น้ำใจเป็นสำคัญมาก วัตถุเป็นเครื่องประกอบ ถ้าวัตถุของเราไม่ดีไม่เยี่ยมสมใจที่อยากมี เรามีอะไรก็ทานอันนั้น ด้วยน้ำใจที่รักบุญรักทาน ก็ได้บุญมากเช่นเดียวกัน ข้อสำคัญอยู่ที่น้ำใจ วัตถุดีด้วย น้ำใจดีด้วย ก็ยังเพิ่มขึ้นไปอีก และภาวนาพุทโธ ธัมโม สังโฆ อย่าละอย่าวาง อยู่ที่ไหนก็นึกพุทโธถึงองค์ศาสดาได้ ผลที่ปรากฏขึ้นมาก็คือความรู้ได้แก่ใจของเรา หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน เทศอบรมฆราวาสณวัดป่าบ้านตาด เมื่อวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2519 พระเมตตาสงสารต่อสัตว์โลก บุญกุศลที่ให้ผลในชาติปัจจุบัน วันนี้อาตมา สมเด็จโต จะเทศเรื่อง บุญที่ให้ผลในชาติปัจจุบัน คำว่าบุญ แปลแบบไทยๆว่า ความดี ความสะอาดแห่งจิตใจ เวลาให้ของแก่พระสงฆ์เรียกว่าทำบุญ ส่วนการทำบุญในพุทธศาสนามีอยู่ด้วยกันมากมายหลายวิธี แต่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในธรรมะเรียกว่า บุญกิริยาวัตถุ ซึ่งประกอบด้วย ทาน ศีล ภาวนา เคยมีคนมาถามอาตมาว่า เกิดเป็นคนยากจนไร้ทรัพย์ จะทำบุญอย่างไร อาตมาก็ตอบเขาไปว่า การทำบุญไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทอง ก็สามารถจะร่วมทำบุญได้ แถมประหยัดอีกด้วย นั่นคือการรักษาศีลและการเจริญภาวนา ซึ่งทั้งสองอย่างนี้จะได้อานิสงส์ผลบุญมากกว่าการให้ทานเสียอีก เพียงแต่ญาติโยมมองข้ามกันไป โยมมักจะคิดว่าการทำบุญคือการให้เท่านั้น เพราะว่ามันง่ายดี แต่การรักษาศีลและภาวนาต้องเสียสละเวลาในการปฏิบัติ จึงรู้สึกว่าทำยากกว่า การทำบุญทุกอย่างโยมต้องเข้าใจด้วยว่า เพียงแต่เราตั้งใจหรือมีเจตนาที่จะทำบุญเท่านั้น โยมก็ได้กุศลแล้ว แต่บุญที่รับยังเป็นส่วนน้อย ถ้าอยากได้บุญเต็มที่ต้องทำบุญให้ครบ3อย่าง 1. ทาน คือการให้ ถ้ามีเงินทองมากก็ทำมาก มีเงินน้อยก็ทำตามกำลังของตน ถ้าไม่มีเงินทองใช้แรงกายก็ให้เป็นทานได้ 2. ศีล พวกท่านทั้งหลายสังเกตหรือไม่ว่า เวลาที่ญาติโยมจะมาทำบุญ ทำไมพระท่านถึงให้พวกญาติโยมรักษาศีลก่อน เพราะท่านต้องการที่จะทำให้ผู้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ เมื่อทำบุญขณะนั้นก็จะได้รับผลเต็มกำลัง จริงอยู่ บางคนไม่อาจถือศีลได้ตลอดเวลา อาจจะเป็นเพราะหน้าที่การงานทำให้ต้องผิดศีล แต่เราก็สามารถถือศีลได้ในขณะที่เรานอนในเวลากลางคืน และถือได้ครบทั้ง5ข้อด้วย เพียงแต่เราอาราธนาศีลทั้ง5ด้วยตนเองที่หน้าพระพุทธรูปที่บ้าน ซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญที่ง่ายมาก ได้รับผลเต็มกำลังในขณะที่ยังมีชีวิตจิตใจเต็มไปด้วยความเมตตากรุณา แต่ถ้าเกิดตายในขณะนั้นก็ส่งผลให้เราไปสู่สุคติทันที 3. ภาวนาหรือการสวดมนต์ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจกันว่าการภาวนาสวดมนต์มีประโยชน์น้อยและเสียเวลามาก แต่ความจริงแล้วการสวดมนต์ภาวนามีประโยชน์อย่างมากมาย เพราะการสวดมนต์ภาวนาเป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ การสวดมนต์ภาวนาด้วยความตั้งใจจนเกิดเป็นสมาธิ และใช้สติพิจารณาจนเกิดปัญญา เป็นความรู้ความเข้าใจ ประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์ภาวนา ทำให้บรรลุไปสู่พระนิพพาน เคล็ดลับแก้กรรมให้ได้ผล กรรมใหม่ก็ดี กรรมเก่าก็ดี ล้วนส่งผลให้ชีวิตไม่ราบรื่น มีวิธีแก้ไข ทำตามอย่างตั้งใจ ชีวิตสบาย ดีขึ้นแน่นอน กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง สำนวนสุภาษิตนี้คล้ายคลึงกับการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ตามหลักทางพุทธศาสนา เชื่อกันว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตนเอง เมื่อทำให้ผู้ใดเจ็บปวด ย่อมต้องได้รับผลของกรรมนั้นกลับคืน ซึ่งวิบากกรรมของแต่ละคนล้วนแตกต่างกันออกไป บางคนป่วยไม่ทราบสาเหตุ บางคนลำบาก บางคนตกงานบ่อย วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมีส่วนทำให้เราเกิดมาแตกต่างกัน ดังนั้นวิธีแก้กรรมให้ตัวเองจึงมีมากมาย แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล หนทางในการบรรเทาวิบากกรรมนั้น ซึ่งอาจทำได้หลายวิธี ถ้าเจ้ากรรมนายเวรจากส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกาย บริเวณที่เจ็บปวดได้อโหสิกรรม จะหายเจ็บป่วยทันที กรรมนี้จะเบาบางและชีวิตจะดีขึ้น โดยสังเกตจากตัวเราว่ามีสิ่งที่ดีเข้ามามากขึ้น ที่ป่วยก็จะหาย ที่จนก็จะเริ่มมี แสดงว่าเราเริ่มมีบุญแล้ว หากกรรมยังเยอะก็ยังลำบากอยู่ วิธีการแก้กรรม ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ เช่น การใส่บาตร ถือศีล กินเจ ช่วยผู้ที่เดือดร้อน ถวายสังฆทาน สวดมนต์ กราบบิดามารดา ล้วนเป็นมหากุศล การทำบุญให้อธิษฐานจิตทุกครั้ง เพื่อนำส่งบุญให้ตัวเอง มีชีวิตที่ดีขึ้น เจริญขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศลและเป็นบุญทั้งสิ้น ให้ตั้งนะโมสามจบ ข้าพเจ้าบอกชื่อตัวเอง นามสกุล เกิดวันที่ วันนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมถึงองค์เทพองค์พรหมที่ปกปักรักษากาย สังขาร วิญญาณลูกอยู่ วันนี้ลูกตั้งจิตถวาย บุญที่ทำ ลูกขอถวายบุญกุศลนี้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ รวมถึงองค์เทพ องค์พรหมให้มีพระบารมีมากขึ้น และขอให้ทุกๆพระองค์นำส่งบุญให้ลูกเจริญขึ้นทั้งการงาน การเงิน และความรัก ให้ลูกมีเดช ปัญญา โภคะ ทุกภพทุกชาติ และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ รวมถึงวิญญาณที่ตามมา และวิญญาณโปร่งใสทุกผู้ทุกคน ศัตรูหมู่มาร มนุษย์ บริวาร ญาติมิตร คนรับใช้ สามีภรรยา บุตรธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับมหากุศลนี้ และอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ให้ขาดจากกันณเดี๋ยวนี้บัดนี้เถิด สาธุ